อ๋อก่อนนี้ก็เป็นมาหลายอย่างนะ
ครับผม
ตอนประถมนี่เป็นนักกีฬา
ครับผม
นักกีฬาฟุตบอล
ใช่ครับ
นั่นคือตอนแรกก็คือความฝันอยากไปเส้นทางนี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้ฉันต้องเป็นนักกีฬาให้ได้แต่พอเข้ามหนึ่งปุ๊บ
อยากเป็นนักแหล่
อะไรนะ
นักแหล่ทำคนนาค
อยากเป็นนักแหล่ทางวัดนาคพอเข้ามหนึ่งปุ๊บก็ก็ต้องไปบวชเป็นเณร
ใช่ครับผม
อ๋อแต่กระใจก็อยาก
อยากเป็นนักฟุตบอลครับ
อยากเป็นนักฟุตบอลอยู่
แต่พ่อกับแม่เขาไม่เขากลัว <laughs> เขากลัวแบบเจอหลอกเจออะไรประมาณเนี้ยครับ
อ่า อ๋ออ๋อตอนที่บวชเณรมีแอบเตะฟุตบอลไหม
โอ้ไม่ครับผมมา
ไม่นะ
ตอนม สี่ ครับผมเริ่มเตะอีกรอบหนึ่ง
มสี่เริ่มกลับมาเตะอีกรอบ
ก็ หัดเดาะบอลจากหนึ่งร้อยลูกกลายเป็นพันสองพันลูกครับ
โห
สูงสุดก็ประมาณตอนนี้ก็สองพันห้าร้อยห้าสิบหกลูกครับผม
คือ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ลูกเตะพร้อมๆกันอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับไม่เตะ
<laughs> พูดเล่น
วิละหนึ่งลูกครับผม
อ๋อ ลูกลูกเดียวอย่างเงี้ย
<laughs> ครับผมยี่สิบนาทีครับผม
ยี่สิบนาที
โอ้เก่งเนาะ
ครับ
โอ้โห
สถิติที่ทำได้
สถิติที่ทำได้
ครับผม
สูงสุดที่เขาทำเป็นเป็นสถิติในประเทศไทยเนี่ยเท่าไหร่
ก็น่าจะ หลายพันนะครับ
หลายพันลูกอยู่เหมือนกันเกือบหมื่นลูก
เกือบหมื่นแล้วนะครับผม ครับผม
อ๋ออ๋ออ๋อแล้วพอมากลับมามสี่ได้เตะบอลอีกไหม
ได้ครับผมได้เป็นทีมของโรงเรียนครับผม
อ๋อก็มีความสุขเนาะเอาล่ะเรากลับมาพูดถึงชีวิตในวัดกันก่อน
ใช่ครับ ครับผม
ตอนที่อยู่มหนึ่งปุ๊บแม่บอกว่าให้ไปบวชเรียนต้องไปอยู่ในวัดวันแรกมันรู้สึกยังไงบ้าง
ครับ ก็เศร้าใจครับ
เศร้าใจทำไม
<laughs> มันไม่ได้ไปตามฝันเราแล้วก็แบบเราแต่เราก็ต้องสู้ครับผมเราต้องสู้ต่อไปเพื่อวันข้างหน้าเพื่ออนาคตของเราครับ
อ๋อ อ๋อแต่ก็ถือว่าการไปอยู่วัดเป็นการแบ่งเบาภาระคุณพ่อคุณแม่ด้วย
ใช่ครับผม
อ๋อบวชเรียนสามปีได้วุฒิอะไรมาตอนนั้น
ได้จบนักธรรมเอกแล้วก็ได้วุฒิมสามครับผม
อ๋อจบนักธรรมเอกเลยได้วุฒิมสาม
ครับผม ครับ
กลับมาต้องปรับตัวไหมกับการกลับมาเป็นนักเรียนสายสามัญอีกรอบ
ปรับตัวครับผมปรับเยอะเลยครับ
ยังไง อ๋อฮะ
<laughs> ทั้งเรื่องอ่าเพื่อน <laughs> ทั้งเรื่องงานเรื่องอะไรมันเยอะขึ้นครับผม
อ๋อฮะ
แล้วก็เรื่องค่าใช้จ่ายด้วยครับ
อืม
เราก็ไม่อยากลำบากพ่อแม่ก็เลยตอนม สี่ ก็เลย ไปหาเก็บเห็ดตอนกลางคืนครับผมตอนเช้าก็มาเรียนครับเสาร์อาทิตย์ก็จะทำงานสวนผักสลัดครับผมวันละสองร้อยครับผม
อืม อ๋อ ได้วันละสองร้อยมีงานอย่างอื่นอีกไหมร้องเพลงไหม
ครับผม ก็มาร้องเพลงตอนม ห้าจะขึ้นม หกครับผม
อ๋อร้องเพลงด้วยแหล่มีไหม
ครับผม มีครับผม
อ๋อเริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่
ตั้งแต่ม ห้าครับผมเลย
มห้าก็เริ่มแหล่แล้วทำไมเพิ่งวัยมัธยมต้องทำงานเยอะขนาดนี้
ครับ ครับผม เพราะว่าเราก็ไม่อยากลำบากพ่อแม่ครับเห็นพ่อแม่เขาแบบลำบากกับเรามากแล้วก็อยากช่วยพ่อแม่มากกว่าครับอยากหาตังค์เองด้วยมันภูมิใจด้วยครับเราหาตังค์เองแล้ว
อืม เออ
โอเคครับภูมิใจ
เออตอนนี้ก็ยังอยู่ที่วัดอยู่
<laughs> ใช่ครับผมอยู่ที่วัดครับ
ถูกต้องไหมภูมิใจไม่ได้เป็นเด็กวัด
ภูมิใจครับได้หลายอย่างครับ
อืม
ทั้งเรื่องระเบียบวินัยการใช้ชีวิตประจำวันการใช้ได้คติธรรมจากพระอาจารย์ด้วยครับ
เป็นไงพี่เวียง
ค่ะเวงฟังเรื่องราวน้องกรณ์แล้วรู้สึกชอบในความน่ารักของน้องกรณ์นะคะ
เออ
ทำได้หลายอย่างเลยทำทั้ง เป็นนักกีฬาด้วยร้องเพลงด้วยทั้งแบบร้องแหล่ด้วยอย่างเงี้ย
ร้องแหล่ด้วยเป็นมัคคทายกได้ด้วย
ใช่ค่ะ
อาราธนาศีลก็ได้เออ
<laughs> ใช่ค่ะเป็นความสามารถพิเศษเลยสำหรับใครที่แบบร้องแหล่อย่างเงี้ยค่ะมันร้องยากนะคะ
อ๋อ
ยังไงก็เป็นกำลังใจให้น้องกรได้แบบผ่านจุดจุดที่แบบน้องกรอยากจะผ่านไปอะนะคะให้สำเร็จราบรื่นค่ะ
ขอบคุณค่ะวันนี้อยากได้เงินเพื่อไปเป็นทุนในการศึกษามหาวิทยาลัย
ครับผม
สักเท่าไหร่ดีล่ะ
สัก มันได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นนะครับ สองหมื่นครับผม
<laughs> สองหมื่นสองหมื่นสตาร์ทไปก่อนใช่ไหม
สอง ครับผมสตาร์ทไปก่อนครับ
อ่ะ สตาร์ทไปก่อนเทอมแรกไปก่อนสองหมื่นเออเขาซื่อจริงน่ารักมากๆขอหนึ่งเพลงหนึ่งเพลงเพื่ออนาคตในการศึกษามหาวิทยาลัย
ครับผม
เพลงนั้นก็คือ
บุญผลาครับผม
บุญผลาจากน้องกรณ์ครับผม
บ่น่าเชื่อน้อว่าเฮาสิมาพ้อกันคนตั้งว่าจักลานเพราะปานว่ามีผู้มาสุกอยู่ใส่ ให้เฮาเว้าจาให้ถึกชะตาถึกใจจนตกหลุมความหักแล้วขึ้นบ่ได้งึดใจอยู่เด้นอ ว่าโอละนอนางเอ๋ยเจ้าก็เคยคิดนำอยู่แม่นบ่ว่าฮักเฮาที่เกิดที่ก่อก็ย้อนว่าย้อนว่าย้อนบุญผลาเด้เนาะถ้าเฮามาพบพอ หูสึกคือกันอยู่เนาะคือฮักที่รอที่ฝัน ให้บุญผลาพาฮักให้ฮักเฮาคือเก่าทุกวัน ได้หายใจอยู่ใกล้ๆกันจนฮอดมือตายได้สำนีก็พอ บ่น่าเชื่อน้อว่าอ้ายสิพ้อฮักแท้นอกจากพ่อกับแม่ก็มีแต่เจ้าหันละเด้ออ้ายว่า อดเขาก็ตายขาดเจ้าก็บ่ได้สันดอกว่าเบิ่งแงงกันเดินลาให้สมบุพเพเฮาร่วมสร้างมา เด้อว่าโอละนอนางเอ๋ยเจ้าก็เคยคิดนำอยู่แม่นบ่ว่าฮักเฮาที่เกิดที่ก่อก็ย้อนว่าย้อนว่าย้อนบุญผลาเด้เนาะเฮามาพบพ่อ หูสึกคือกันอยู่เนาะคือฮักที่รอที่ฝัน ให้บุญผลาพัก ให้ฮักเฮาคือเก่าทุกวัน ได้หายใจอยู่ใกล้ๆกันจนฮอดมือตาย ได้สำนีก็พอ ว่าโอละนอนางเอ๋ยเจ้าก็เคยคิดนำอยู่แม่นบ่ว่าฮักเฮาที่เกิดที่ก่อก็ย้อนว่าย้อนว่าย้อนบุญผลาเด้เนาะพาเฮามาพบพ่อ หูสึกคือกันอยู่เนาะคือฮักที่รอที่ฝัน ให้บุญผลาพักให้ฮักเฮาคือเก่าทุกวัน ได้หายใจอยู่ใกล้ๆกันจนฮอดมือตาย ได้สำนีก็พอ
ขอบคุณครับ